สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมช่องอนุชา channel ครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศทุ่งนายามบ่ายครับเนี่ยข้าวกำลังงามครับกำลังน้ำกำลังมาครับข้าวกำลังงามเลยครับข้าวก็สวยครับ น้ำพึ่งมาถึงครับ สวยๆนี่ไม่ใช่ของผมด้วยครับ ของผมแปลงนี่ครับ รอน้ำอยู่ครับ ของผมแปลงนี่ครับ ตัดใบครับ ตัดใบแล้วก็หว่านปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยครับยาไม่ต้องฉีดครับกำลังเขียวครับทางใน เริ่มเขียวเลยครับ หว่านปุ๋ยได้สามวันพูดแหละครับ เสมอที่เขาเลี้ยงมั่วเลยครับห้าไร่สามงานครับแปลงนี้น้ำก็ต้องรอครับ รอสักคืนครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมคืนหนึ่งคืนหนึ่งไม่ได้ก็รออีกคืนสองครับ น้ำก็ไกลครับกว่าจะมาถึงครับ หลายเจ้าครับน้ำมาถึงแค่คันนี้แหละครับ ยาวไปยาวไปนู้นครับก็รอต่อไปครับ ใกล้จะได้น้ำแล้วครับแปลงข้างกันเขาไม่ได้ตัดครับเดี๋ยวพามาดูครับฉีดยาตอนที่ดินชุ่มๆนะครับฉีดยาเอา แต่ผมนี่ตัดครับ ตัดแล้วแต่ว่าไม่ไม่ได้ฉีดยาครับนี่ครับแปลงที่ฉีดยาดอกหญ้าเต็มเลยครับ มองเห็นไหมครับพี่น้องท่านผู้ชมมองเห็นไหม ก็มองแล้วมันก็ไม่สบายตาครับฉีดยาได้ก็มันก็ยังเห็นต้นยาอยู่ ยานี่ฉีดยานี่ ตายยากมากๆเลย ตายยาก ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่ตายเลย ของผมก็มีคือเขาแหละครับนี่ แต่ผมตัดเนาะมันก็จะดู สะอาดตาหน่อยนะครับเนาะ มันก็ยังสวย ดูสวย แต่ก็ไม่แน่ครับ เห็นโลกๆของเขาอย่างนี้เขาอาจจะได้ดีกว่า เพราะว่าเขาได้กำจัดยาไปนะครับผมนี่ไม่ได้ฉีดยา นี่เขาก็ฉีด ฉีดยาเขาบอกยังมียาไม่รู้ว่ายาอะไรเขาเรียกยายาลิเกหรือเปล่าครับ มันดอกขาวๆนะครับ เริ่มเยอะแล้วครับแถวบ้านผมนี่เริ่มเยอะแล้ว เริ่มแพร่พันธุ์เยอะแล้ว ก็ไปได้มาจากที่อื่นแล้วครับก็ไป อัดฟางเข้ามาครับ ที่นี่มันก็ มาก็เขาแหละมาก็เครื่องแหละครับ ก็รถเกี่ยวด้วยมาก็เครื่องอัดด้วย เวลาเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่นะครับ มาก็รถเกี่ยวแหละครับส่วนมาก ครับก็ ชมบรรยากาศ ยามบ่ายครับ ช่วงเช้าก็ ไม่ได้มีเวลามาครับมาช่วงบ่ายเอา ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้วยครับช่องอนุชา channel ครับ เพื่อเป็น แรงใจกำลังใจให้คนได้ทำคลิปนะครับเนาะ เพื่อ มีคำติชมดีๆก็ แนะนำมาได้ครับจะเอาไปพัฒนาในการถ่ายคลิปครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ